ครับสวัสดีพี่น้อง เช้าเขาป่าหาเห็ดครับผมถ่ายแล้วหนึ่งคลิปเนาะ วันนี้มานาครับผมเก็บอีกหนึ่งคลิปครับผมเนาะ ถ่าย YouTube ครับผม เดี๋ยวจะเก็บหอยให้ดูครับผมเอาหอยเชอรี่เนาะ มันนกมากินเต็มเลยพี่น้องเนาะเอาโอเคครับเดี๋ยวตัดไปกล่องของนาเนาะ ผม นี่พี่น้อง ดูครับนี่ นกขนูพี่น้อง ฮะ พี่น้องว่านกขนูครับ เนาะ ผมว่า อาจจะเป็นนกปากห่างมั้ง เนาะ เนาะ ตัวครับ ตัวมัน
Wow.
เดี๋ยวปิดน้ำเสร็จจะเก็บครับผม เนาะ เก็บไปต้มครับผม ทำกับเขา กับเขาแรง ครับเนาะ เดี๋ยวเดินดูน้ำก่อนครับผม โอเคครับ เดินดูน้ำก่อนเนาะ น้ำดาวเก็บหอยปอบ บิ่งในรั้วเราก็ปิดไว้ครับผมพี่น้อง ถ้าว่าพายุจะมาอีกกันนะพี่น้อง อนุฟาร์มไก่ครับผม เนาะ ครับ เห็นไหมครับฟาร์มไก่เลยครับผม นะ บรรยากาศพี่น้อง โอ้ ภูเขาเจ้านี่ครับผมงามไหมพี่น้อง ก็หยานิดหน่อยครับผม ทางน้ำก็แห้งนะครับผม ไป ลุยกันเลยครับผม เดินดูน้ำก่อนเนาะ น้ำก่อนครับผม น้ำแห้งเราก็อุดไว้ครับ ถ้าเราปล่อยเลยมันไม่ได้พี่น้อง ปล่อยเลยนี่ ถ้าเกิดฝนมันหมดเลยเรียบร้อยเลยครับผม ไม่ได้กินเขาเด้ เนาะ นี่ยังก้นอยู่ครับพี่น้อง ตรงนี้ยังก้นอยู่เนาะหล่นทางอยู่นี่ หล่นทิ้งเลยครับผม เนาะ หล่นเลย ครับ มาทางนี้ เนาะ ทาง เนี่ยพี่น้อง เนาะ เขาเจ้านี่คนละเจ้าเลยครับเนี่ย เนาะ เขาคนละเจ้าครับ อันนี้ของผมนี่ ของผมนะครับนี่ เนาะแล้วซูมไปดูครับผม นี่เขาผมดิ เป็นไงพี่น้อง เนาะ พอได้กินไหมพี่น้องเอ้ย เนาะ ครับผม ไปดูตลอดดูก่อนครับผม พี่น้องเดินชมก่อนเนาะ เผื่อปลาเห็ด เห็ดอะไรครับเห็ดคนเนาะ ปลาเห็ดคนเลย เห็ดคนเราเก็บ แล้วขออนุญาตฟันกิ่งไม้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทำความสะอาดตั้งหน่อยครับผม เนาะ ไม้ ไหนเนาะ ต้นกระทุ่มนะครับนี่ เนาะ ต้นกระทุ่ม แล้วแรงจะตัดพี่น้อง เพราะว่าทำนามันก็คุมเขาเนาะ ครับ คุมเขาพี่น้อง ตัดเลยครับผม นะ เขาจะได้งามเลยดอกพี่น้อง เนาะ ถังยาครับผมถังยา ดูดีพี่น้องมีแตนไหมเนาะ <laughs> ก็แตนต่ออีกเนาะ นี่ครับ เขาจะได้งามครับผม ออกเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ ครับ โอ้มันทิ้งเลยครับผม ไปพี่น้อง เดินต่อครับผม เนาะ พาพี่น้องเดินต่อเลย เดินดูต่อครับผม ถ่ายดาถือถังนะพี่น้อง เชียงดากหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> พี่น้องเดินดูเขาดูน้ำครับวันนี้ เช้าไปหาเห็ดมานะครับผมถ่ายทำคลิปเนาะไปแต่ตี 4ไปแต่ตี 4เลย ครับ 4 ตี 5แหละพี่น้องแจ้งเดี๋ยวเนาะ ดูต้นประดูใหญ่นี่ ต้นประดูครับต้นประดู พี่น้องเป็นไง ผม นี่ครับ เราจะเล็มอยู่เนาะ เป็นไงครับ พอเล็มอยู่ว่าน้องพี่น้อง อันนี้ต้นประดูเลยครับผมนี่ ต้นประดูใหญ่ นี่อีกต้นหนึ่งครับผมนี่ นี่ ต้นประดูเลยครับนี่ อ๋อ นี่เขาผมครับ ชาวนาเข้ามาดูเขาเขากลับเลย เนาะ เข้ามาดูเขาเขาครับ อันนี้เขาเจ้าหนึ่งก็ดีเขาอยู่พี่น้องนี่ ดีไหมครับ เจ้าหนึ่งฟาร์มไก่พี่น้องดูฟาร์มไก่ด้วย ยังไงครับ เนาะ ฟาร์มไก่ โอเคนะ ไปเราเดินต่อครับผมไงเดี๋ยวถ่ายทีนึงเนาะ อันนี้รั่วครับผมนี่เนาะ นี่น้ำรั่วครับผมนี่ ไหลริวๆเลย เนาะ นี่ครับ รั่วดิ เนาะ เดี๋ยวอุดต้นหน่อยครับผม เนาะ ครับ ดูบิงนี่เนาะเข่าเนาะ โอ้ ครับผม โอเคครับเราอุดน้ำก่อนเนาะ น้องครับดูนี่ ต้นอะไรครับนี่ ฝรั่งนี่ครับผม ต้นฝรั่งครับผม สุกครับ หน่วยฝรั่ง นี่พี่น้อง ฝรั่ง เนาะ นี่ยังไม่สุกครับผม ฝรั่ง ยังไม่สุกครับ เนาะ ฝรั่งหน่วยใหญ่เด้อพี่น้องนี่นะผมจงไว้นี่ ต้นอย่างใหญ่เลยครับผมเนาะได้กินทุกปีครับ เนาะ ได้กินทุกปีเลยครับผมฝรั่งต้นนี้ ถึงเวลามันก็เป็นหน่วยสุกครับ ได้เกี่ยวเขาพอดี ไปเดี๋ยวดูน้ำต่อเนาะ อันนี้ต้นกระทุ่มครับผม ต้นสะเดา ตามต่อ โอ้ร้อนเลยพี่น้องเลย โอ้รวยแกตรงนี้ น้อง ดูครับผม เราพูดไว้เนี่ย รวยแกนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยพี่น้อง น้ำรั่วที่ไหน อุดไปไม่อยู่ เนาะ อุดใบครับผม ต้องอุดใบ ยังไงพี่น้องดูเขาดู นะครับ พอได้อยู่ได้กินนี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม โอเคครับแต่อุดน้ำก่อนเนาะครับผม เนาะ ของดีแล้วครับผม ของดีอะไรเนาะชาติชาย พาลุยบอกเนาะ นี่นะครับผม พี่น้อง นี่ เฮ็ดอะไรนี่ครับ นี่ เห็ดโคนครับผม เห็ดโคนครับ ชุดนั้นมันก็งอกตรงนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าไม่รู้มันจะมีหมู่ไหมเนาะ ผมพยายามหาหมู่อยู่เนี่ย ไม่มีดอกเดียว <laughs> มีดอกเดียวพี่น้อง อ่ะพอได้ปนปลาร้าเนาะ พอเมื่อเช้านี้หาไว้เนาะ หาไว้ หาเห็ดตะไคร้ไว้ครับผม ครับผมพอได้ปนเนาะ โอเคโอเคครับผม เราเดินหาต่ออีกก่อน มีไหม อยู่กับคะนานะครับผมเนาะ มันชอบอยู่กับคะนาครับ เห็ดโคนอ่ะ เนาะ กับคันแทนานะครับเนี่ย คันแทนา หาดูก่อนพี่น้อง มีไหมเนาะ ไม่มีดอกเดียวพี่น้องเอ้ย อาจจะมีหลายดอกเนาะ จะได้ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่พี่น้อง เนาะ มันจะหมดฝนเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้เนาะ เนาะ ฝนมันจะหมด ครับ เนาะ ได้ดอกเดียว <laughs> หาหมู ก็เดินดูขันใหม่กันครับเผื่อจะมีเนาะ นะ คันเทนาขันใหม่นะ เผื่อจะมีเห็ด เดี๋ยว เขาครับผม เขาจะใช้พาลุยครับผม เนาะ ไงพี่น้อง โอ้พอจะได้อย่างพี่น้องเนาะ พอได้อยู่ได้กินเนาะครับผม โอเคครับ พี่น้อง พามาเก็บผักบุ้งครับผม ผักบุ้งไปผัดเนาะ เดี๋ยวผักบุ้ง ผม ผักบุ้งไปผัด วานนี่เก็บไปกำหนึ่งครับอร่อย ในบ้านผัดให้กินเนาะ รู้สึกว่าอร่อยดีครับผมวันนี้เก็บไปใหม่ครับผม เก็บผักบุ้งครับผม บำรุงสายตาครับ เนาะ ผักบุ้ง บำรุงสายตา ยอดไม่ค่อยงามนะผมแต่ว่าวานนี่เก็บไปแล้วชุดหนึ่งเนาะ วานนี่ยอดงามอยู่ ผัดอร่อยดีพี่น้องเลย เป็นผักบุ้งธรรมชาติเนาะ จากท้องไร่ท้องนา ครับ มันโคกมันก็ยอดในงานเท่าไรนะครับ จะหายอดกันเลย เดินเหยียบน้ำเนาะพี่น้อง ไปไหนหรอก เหยียบเองเนาะ ไปไหนแล้วครับผม แต่เขานั่นก็พัดกินไม่ได้ครับ ทำไงล่ะเนาะยอดมันมียอด กินได้บ่ได้ครับผมพี่น้อง ครับ โอ้ ได้กำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ทีนี้ก็พอแล้วผม พอเวลาแล้วนี่ เนาะ ไปหาไอ้เก็บหอยครับผมทีนี้ เนาะ นำพี่น้องไปเก็บหอย เชอรี่ ไปดูครับ ว่าจะมีหอยพอให้ เราเก็บได้ไหมเนาะ ไป ครับผม ดูตามช่องน้ำครับ ประมาณพวกน้ำแล้วตรงนี้ ไม่มีแล้ว ประมาณอุด มันจะอยู่ตรงน้ำรั่วๆครับผม อุดน้ำเดียว พอมีให้ต้มไหมเนาะพี่น้องผมดูกันเนาะ พอมีให้ต้มบ่ นี่พี่น้อง แล้วนกมันกินดิ เนาะ นกมันกินครับ ตรงนี้พอมีมั่งโอ้พี่น้อง ตัวมันเห็นไหม เห็นไหมครับซูมไปดูเด้อ อ่าน นี่ครับผม ลองเก็บเลยครับผม กิน เมื่อวานเนี่ยหลานลาไปกินครับผม มา เชอรี่ อีกตัวหนึ่งครับผม ตัวหนึ่งครับ เชอรี่เนาะ มันกัดเข่ากันนะพี่น้องนี่ เนาะ กัดเข่ากัดหนามกันนะพี่น้องเชอรี่ ในวันนี้ได้พี่น้อง เนาะ แล้วมันก็ออกมาอีกนี่ ปิดขนาไว้ มันรั่วหมดพี่น้อง ให้มันเจาะ เนาะ เดี๋ยวไปดูคันนี้ต่อ พอมีเนาะคันนี้เนาะ ดูบ่อน้ำไหลพี่น้อง ตรงน้ำไหลมันจะมีอยู่เสียงปลาตีพี่น้องเอ้ย น้ำไหล ตรงนี้ละไหลเลย ไม่มีแล้วพี่น้องไม่อยู่เลยตรงนี้ เนาะ ไม่อยู่แล้ว นะ ไปหาบนใหม่ ใส่กี่ตัวพี่น้อง3-4ตัวเอง อย่างก็ได้นะพี่น้องเนาะ อย่าง ดูตรงนี้ดูหลากหลายยัง ทีนี้มันชอบอยู่กันตรงนี้ ก็ปิดแล้ว ปิดน้ำแล้วตรงนี้ ตรงนี้ยังไหลอยู่ มันจะมีหอยไหม มีหอยไหม โอ้มีอยู่พี่น้อง ในป่ายาง นี่ ไว้ เดี๋ยวมากินครับ หนูหรือนกผมว่า ตัวนี้ หอยเชอรี่หอยเชอรี่ เดินหากับพี่น้อง มีไหม เดินดูกัน โอ้ ไม่มีเลยพี่น้อง ไม่มี สงสัยมันหมดขี้โคลนหมดละมั้งผมว่าเนาะ ขี้โคลนนะ หรือว่าไอ้ นกปากห่างหรือหนูเอาไปกินหมดแล้ว ไป เดี๋ยวดูตรงต่อพี่น้อง เดี๋ยวดูต่อครับผม จะมีตัวอยู่ ไอ้บิงหน้าก็ไม่มีครับ เดี๋ยวไม่มี มันมีอยู่ครับแต่มันสุกเนาะ อยู่ในป่าในอะไรนี่แหละผมว่า <coughs> เป็นแต่น้ำไหลจริงๆมันจะออกมา มันชอบ น้ำไหล ท่อ ตรงท่อมีไหม ไม่มีพี่น้อง ท่อก็ไม่มี ไม่มี ไม่มี ตรงนี้มีบอโอ้หนึ่งพี่น้อง เห็นตัวไหมครับ เห็นตัวหนึ่ง นี่ นี่พี่น้อง ตัวหอยเชอรี่ไหม หอยเชอรี่หอยเชอรี่ โอ้ พี่น้อง โอ้หลายตัวอยู่พี่น้อง โอ้ หลายตัวอยู่ครับผม เห็นไหมพี่น้อง เนาะ หลายตัวอยู่ครับ คืออยู่ คืออยู่ ครับ เนาะ โอ้ อีก นี่น้องเห็นไหม มันขึ้นไปจุกนี่เด้ แล้วมันก็จะไปโกยช่องน้ำออกเนาะ โอ้ หลายตัวพี่น้องเลย ตัวนึง โอ้ จุดใหญ่เนาะ นี่หอย หอยเชอรี่ ตก หอย หอย ตัว นี่ตัวหนึ่ง โอ้ ตัวพี่น้อง เยี่ยมเลย วันนี้บ่อนเดียวมอพอเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ ยอดเลย อยู่เต็มเลยตรงนี้ โอ้ ดูพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง เออ อ๋อ นี่ง่ายพี่น้อง โอ้ ครับผม โอ้ พอเลยบ่อนเดียวเนาะ ยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไป เราไปดูตรงนู้นต่อ นะ ต่อครับผม มอไซค์เลย ดูบ่อนี้ต่อดูมีตรงไหนบ่อ มีโอ้มีอยู่พี่น้อง ตรงนี้เมา เอาดูก่อน นี่ไงพี่น้อง ตัวครับผมโอ้ย <laughs> หอยเน่า โอ้ หอยเน่าพี่น้อง ตัวนี้เดินอยู่ โอเคครับ ดูบนนี้ดู ดูบ่ เนาะ ดูนี่เปล่า ดูนะ โอ้นี่น้อง ตัวนึง โอ้ โอ้นะ อยู่ไหนหมดเลยน้องเอ้ย เนาะ อยู่ไหนเต็มเลย พี่น้อง อยู่ใน เนาะ ถ่ายไม่ได้ครับผมไม่เห็น มือล่วงไปเลยครับ ไม่มี หมดแค่นั้นหัว เนาะ นี่มาแล้ว นี่แหละพี่น้องเลย เนาะ มัน ของนี้มีไหม ไม่มี ดูตัว ดูตรงน้ำไหลลงครับผม น้ำไหลลงแบบนี้ ตรงนี้มีไหม ดูช่องนู้นก่อน น้ำไหลลงตรงไหนมีตรงนั้นเลย โอ้ยพี่น้อง จาม ว้าย ดูไหม มีไหมพี่น้อง มีบ่มีบ่ โอ้ยไม่มีสัมน้องเอ้ย นี่แหละมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยที่นี่ดูเลย เนาะ แล้วค่อยมาครับผมไป โอเคครับได้สำเนียงเนาะ พอได้เล่นอยู่ครับผมพอได้อยาก ต้มเนาะ เอาตามันออกก่อนครับผม ตามันนะครับ มันมีตาอยู่เนาะที่ว่าหอยเชอรี่ ต้มกินนะ ถ้าแมวออกแล้วปากเบี้ยวครับผม เนาะ เอาตามมันออกก่อนครับ โอ้ลอยพี่น้องใส่ตำส้มใส่นี่แซ่บอีหลีเลย เลยฮะฉันจะหายากเนาะ ครับ แต่ก่อนเยอะครับผม ตอนนี้หายากเนาะ นกปากห่างกินหมด ไป โอเค พี่น้อง กลับบ้านเถอะ โอเคครับ